สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
มันเดินไปนู่น ป้าดาที่เห็นมีดอยู่บ่
โอ้โหได้ยินแต่เสียงนะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว ต้นมะพร้าวนะคะโตไวมากเลยนะคะ
ไม่ได้แล้ว
ใส่ปุ๋ยคอกมีอะไรเหรอย่า
เอาทานลง
โอ้ให้ช่วยไหมเนี่ย
มาช่วยกัน เอาถ่านลงไปยกไปไว้นู่น
อืม
มันไม่หนักหรอกแต่ว่ามันไม่มีสองคน
เดี๋ยว
กระสอบหนึ่งอีกกระสอบหนึ่ง เออมาสี่คนสามหาม
มันหนักค่อยเลยน้ำหนักมันเนี้ย
ฮะ
มันหนักค่อย
มันหนักเจ้า
คนละงาน
เออเจ้ายกตรงนั้นสองคนอ่ะ
มันก็ช่วยกันเศร้ากันนั่นแหละ
ฟังไหนอ่ะ
วางนี่แหละ ไม่ตกมันไม่ฝนไม่ตกเอาไว้นี่แหละแล้วเราจะ วันงานเราจะไม่มี
ถ่านย่างบ่ อ้าวมีบุญทำไมมาหลับอยู่ตรงนี้ล่ะมีบุญ อ้าว
มีบุญไม่ยอมไปไหนแล้วมีบุญ
เออ
ไม่ยอมกลับบ้านแล้ว
ไม่ยอมกลับบ้านแล้วบ่ ขี้เกียจแล้วอยู่ที่นี่บ่
ค่อยไล่หลายรอบแล้วมันไม่ยอมไปอ่ะ
เหรอ
เออ
ไล่มีบุญน่ะ
ไล่บอกกลับบ้านกลับบ้านมันบอกไม่กลับ
มันไม่ยอมไปหาแม่เลยเนาะ มันหนาวบ่
สะพานคลองเมืองแล้วมันก็ไม่ไปแล้ว
อ๋อแยน
เออ สะพานคลอง
จำปาไม่ยอมให้ก่อน
นอนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ถามจริงมันนอนบ้านยังไหมไม่ได้ นอนบ้านยังไหม
ไม่
ไม่แล้วเดี๋ยวอันธพาลคลองเมืองแล้วมันจะมา
กลับบ้าน
จะผ่านคลองเมือง
อันธพาลคลองเมืองแล้วมันไม่กลับแล้ว
ไม่กลับบ้าน2 วันแล้วจำปานะ
จำปาอันธพาลคลองเมืองแล้วค่อยก็ไม่เมืองแล้ว
เพราะว่ากล่องอยู่ได้ประตูอยู่เนาะ
เออ
หาทางไปก็ไม่ได้
หาทางเข้าก็ไม่ได้เนาะจำปา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะบ้านให้อาสามาให้
อืม
ไว้กินข้าวต้มนะ
ลมหนาวพัดมาอีกคาแล้วหนอ ลุงพันธุ์เอ้ยลมหนาวมาแล้วลุงพันธุ์ยังไม่มาเลย เดี๋ยวไปดูดอกกุหลาบนะคะ FC ดอกกุหลาบงามงามเห็นแล้วอดใจไม่ไหว งามกระดอกกระเดียพี่น้องแต่ว่ามันบานแล้วนะ อ้าวมีบุญวันนี้ไม่ไปหาแม่ โอ้ หอมหอมหอม นี่ หอมชื่นใจหอมชื่นใจ กุหลาบ สวยมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอากรรไกรมาตัด ที่มันดอกที่มัน แห้งออกโอ้โหงามทุกดอกเลยนะเนี่ย นี่1 2 3 4ต้นนี้ออกดอกดกดกออกดอกประจำเลยนะ
ข้าวก็จะค่อยมาต้ม
ออกดอกประจำ มีแต่ดอกงามๆ เบิ่งแน่ ช่อนี้นะ สี่ดอก หอมหอม เสียงใครน้อ เสียงไผน้อ อ้าว ดอกหล่นซะแล้ว
มีบุญต้องใส่ชุดกันหนาว
อันนี้คืออะไรย่า
แตง
อ๋อ แตงที่ FC เอามาฝากนั่นบ่
FC ที่เอามาฝาก
หวานบ่ย่า
หวาน
แคนตาลูป โอ้ ขอบคุณค่ะ เอาชิ้นหนึ่ง ป๊าด ที่ FC มาให้รำแก้บนนะคะ แล้วก็มีแคนตาลูปมาฝากมาต้อนด้วยนะคะ FC เดี๋ยวชิมดูก่อนนะ ขอบคุณนะคะ หวานมาก หวานอย่างกับน้ำผึ้ง ขอบคุณ FC นะคะ มีบุญหาแม่ไม่เจอ ทางนี้ ทางนี้ แม่อยู่ทางนี้ หาแม่ไม่เจอบ่ เดี๋ยวไปดูทางโน้นนะคะว่า เขาประดับอะไรบ้างนะคะ แต่ก็ต้องเดินชมดอกไม้ไป น้อง น้องอะไรนะ
อย่า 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 หลีกไป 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 หลีกไป
หลีกไป หลีกไป
หลีก หลีก อย่าเหยียบ อย่าเหยียบรถไฟเด้อ
ไหน ไหน
ไป ไป ไป
โอ้ย ตกใจหมดเลย
ไป ไป ไป
หลอดไฟนะคะ ประดับหลอดไฟมันแทบมองไม่เห็นนะคะ มันน้อยนะคะ เปิดไฟแล้วจะสวยงามเนาะ โอ้
มันเหลือยังไม่ได้มัด
นี่นะคะ หลอดไฟเล็กมากเลยนะคะ
นี่เรามาฟางกัน
เดี๋ยวรอดูตอนเปิดนะคะ ว่าจะสวยขนาด
ป้ามันยังไม่ได้มัดอยู่
ไหนนะคะ
จมมีหรอ
ตอนเปิดจะสวยขนาดไหน
ฟางเอาไปห่อขนมแล้ว
ฮะ
เอ้ยใครมาขโมยฟางขาวไปเนี่ยเขาบอกว่าจะเอาสีขาว
สีแดง
เออ
อ้าวฟางขาวหมูเศร้ามันอยู่นี่มันไปใส่น่ะ
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเถอะบ้านเรา
ไปบ้าน
ฟางขาวค่อยไปเจ้าไปหานำมาให้ค่อยเลย
ฟางขาวบ่เราเอาไป
ฟางขาว
อ้าวฟาง
ไหน
เอามาเอาคืนบ่ให้เอา
ขาวหาย
เอาเปลี่ยนสีใหม่ไป
ฟางขาวหายซะแล้วนะคะ
ซื้อให้ไปซื้อเอาใหม่ให้ค่อยเลย
สีมันไม่อยากสีขาวมันสีบ่ละ
มันแล้วล่ะมันแล้วล่ะ
มันเหลือน้อยหรือเหลือหลาย
นี่นะคะ ลมพัดก็สวยสวยนะคะ ฉัตรเงินนะคะ ต้นฉัตร นี่นะคะ ทางนี้ก็ นะคะ ช่างอะไรเนาะก่อกวนการช่างนะคะ ก่อกวนการช่างก็จะทำอยู่ที่ศาลาหอพระนะคะ
ไม่ยังประดา
ค่ะ
จมมุมอยู่ผู้เดียวแท้
เอาคอยว่า
ได้ที่ยังครบแล้ววะ
ยังไม่ครบแล้ว
นี่เพิ่นสิจมอีกเลยนะ
ก่อกวนการช่างก็กำลังทำอยู่ที่หอพระศาลาหอพระ
เออก็บอกแห้งๆให้ผู้อื่นอย่างนี้นำตัวไปว่าบอกเพื่อนผู้อื่นบ่ให้คนอย่างนี้
เอาขันว่าแห้งกะสิว่า รบกวนผู้อื่นนี่ล่ะ
เอาเร็วๆ
เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
มาป้าเอ้ยมายายทีมา
อยู่สงบสุขบ่ได้ล่ะกู
มีเรื่องหยังอีกอะดิ
กันจะได้คลิปน้ำมันมันยังถามมาแล้ว
กันจะให้ตัวถาม
คอยเอาน้ำแน่คอยส่งไปไกล
ถาม อ่ะถาม8 นาทีห้า
ถามหยังเนาะบัดนี้เนาะ
มันเป็นเหรอมันเป็นเหรอ
แล้วก็ได้กดแต่มันกลับไปเองมัน
เก่า
แอดมินนะคะก็ช่วยประดับไฟตรงนี้นะคะ
มาเรียน
มาถามไม่ยังกัน
สำหรับ
ถามกันแม่ไฟมาหมดเลย
ใส่แว่นตาแม่มันยังสมเออไม่ต้องถอดได้แว่นตานะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
มันอยู่หลังกล่องหลังไม่
สวัสดีค่ะ
ถามข่อย
เออ